รายการนิทานอาเซียนเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าเด็ก
ๆกลับมาพบกันแล้วนะครับกับรายการ
ๆนิทานอาเซียน
รายการดีๆนะครับที่จะชวนน้องๆไปฟังเรื่องอึ้งทึ่งฮาของทุกประเทศครับในกลุ่มอาเซียนของเรานะครับด้วยคำถามชวนคิดที่สนุกสนุกว่าจริงหรือไม่อ้าว
จัดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะจ๊ะ
<laughs> แล้วก็น้องๆครับพิธีกรคู่พี่ต้นวันนี้ก็คือพี่เมาส์ครับ
สวัสดีจ้าเด็กๆ <laughs> วันนี้ที่เหนาจะมาโชว์ความสามารถเหมือนคนอื่นได้สุดยอดเลยนั่นก็คือที่เหนาสามารถทำให้ของเสียก็นาเต้นของดีดังเดิมได้
ฮะ ของที่เสียแล้วกลับมาเป็นของดีเหมือนเดิมเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้ย อย่างเช่นอะไรครับ
พัดฉีกอย่างเงี้ย
อ่าพัดฉีกอ๋อพัดฉีกครับ
ใช่จ้ะ แล้วเดี๋ยวที่เนานัดหนึ่งสองสามเต้าตุ๊ดทัดจะกัดดีเต้นเหมือนเดิมเชื่อหรือเปล่า
โอ้โห <laughs> ผมว่าพี่เมาโมเลยล่ะ
เอางั้นลองดูนัด หนึ่ง สองสามเต้าตุ๊ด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 
เฮ้ย เฮ้ย กลับมาเป็นเหมือนเดิมเลยอะ
เป็นยังไงจ๊ะน้องๆสุดยอดเลยจ๊ะ
โอ้ทำได้ยังไงอะเออเฮ้ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมเฮ้ยสุดยอดเลยครับเออแต่พี่ต้นว่านะครับเรื่องนี้ครับ
อะไรจ๊ะ
ยังไม่อึ้งเท่ากับเรื่องที่พี่ต้นเตรียมมาวันนี้ครับ
ทำไมล่ะจ๊ะ
เพราะว่าเป็นเรื่องของประเทศเวียดนามครับ เขาบอกว่าจริงหรือไม่ครับที่เวียดนามนะครับมีลิงชนิดหนึ่งครับน้องๆแปลกมากเขาจะมีหางยาวเลยนะครับแล้วขนเขานี่จะดำตลอดตัวแต่เขามีความพิเศษก็คือเขาจะมีรูจมูกที่เหมือนแหงนขึ้นฟ้าครับเวลาฝนตกนี่เขาจะจามเลยนะครับดังนั้นต้องระมัดระวังจมูกตัวเองครับให้พี่ต้นถามเลยครับว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่ครับ
โอ้โหไหนจริงแน่นอน
อยากจะรู้คำตอบไหมล่ะครับ
ยากจ้ะ
งั้นเราไปชมเรื่องหายไวๆนะ <laughs> แล้วน้องๆนะครับจะได้รู้เลยนะครับว่าในอาเซียนเราเนี่ยมีดอกไม้อะไรเป็นดอกไม้ประจำชาติด้วย แล้วหลังจากนั้นนะครับไปพบกับพี่ปอมในช่วงกระดาษพับรับอาเซียนครับวันนี้นะครับพับดอกลีลาวดีกันเลย <laughs> แล้วกลับมาช่วงหน้าครับเรามาฟังว่าเรื่องนี้
จริงหรือไม่
ไปชมนิทานกันเลยครับ
ไปเลยจ้า จริงหรือเปล่า
ชุดอาเซียน บ้านเธอ บ้านฉัน เราหนึ่งเดียวกัน ดอกไม้ในอาเซียน เรื่อง หายไวๆนะ วันนี้ช้างน้อยไม่ได้ออกไปเล่นข้างนอกเหมือนทุกวัน เพื่อนๆเลยมาตามที่บ้าน และได้รู้ว่าช้างน้อยไม่สบาย จึงคิดที่จะหาดอกไม้มาเยี่ยม เพื่อให้กำลังใจแก่ช้างน้อย จะได้หายป่วยไวๆ ซื่อจื่อเก็บดอกกล้วยไม้แวนด้า มิสโจควิม ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำประเทศสิงคโปร์ไปฝากช้างน้อย เพราะดอกกล้วยไม้ชนิดนี้มีสีชมพูอมม่วง บานได้นาน ช้างน้อยจะได้มีดอกไม้แสนสวยเอาไว้ชมนานๆ และหายป่วยไวๆ เจ้าเก็บดอกบัว ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำประเทศเวียดนามไปฝากช้างน้อย ดอกบัวเป็นดอกไม้แห่งรุ่งอรุณและความบริสุทธิ์สำหรับชาวเวียดนาม เมื่อช้างน้อยได้เห็นดอกบัวจะได้สดชื่นและหายป่วยไวๆ กูปรีเก็บดอกลำดวน ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำประเทศกัมพูชาไปฝากช้างน้อย เพราะลำดวนเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม เมื่อช้างน้อยได้กลิ่นจะได้รู้สึกสดชื่นและหายป่วยไวๆ มาลายันเก็บดอกชบา ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำประเทศมาเลเซียไปฝากช้างน้อย เพราะชาวมาเลเซียเชื่อว่าดอกชบาเป็นสัญลักษณ์ของความอดทน ช้างน้อยจะได้อดทนต่อสู้กับไข้หวัดและหายป่วยไวๆ ฮารีเมาเก็บดอกซิมปอหรือดอกซ่านชวา ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำประเทศบรูไนไปฝากช้างน้อย เพราะดอกซิมปอมีกลีบใหญ่สีเหลืองสดใส เมื่อช้างน้อยเห็นจะได้รู้สึกสดชื่นและหายป่วยไวๆ คาราบาวเก็บดอกมะลิ ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำประเทศฟิลิปปินส์ไปฝากช้างน้อย ดอกมะลิเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมเย็นและเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งสำหรับชาวฟิลิปปินส์ ช้างน้อยจะได้นอนหลับสบายและหายป่วยไวๆ จา เก็บดอกประดู่ ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำประเทศพม่าไปฝากช้างน้อย เพราะชาวพม่าเชื่อว่าดอกประดู่เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแรง ทนทาน ความรัก ความปรารถนาดี ช้างน้อยจะได้แข็งแรงเหมือนดอกประดู่และหายป่วยไว โคโมโดนำดอกกล้วยไม้ราตรี ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำประเทศอินโดนีเซียไปฝากช้างน้อย เพราะดอกกล้วยไม้ชนิดนี้สวยงามและบานอยู่ได้หลายเดือน ช้างน้อยจะได้ชมดอกไม้นานๆ และหายป่วยไวๆ ช้างน้อย เก็บดอกจำปาลาว หรือดอกลีลาวดี ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำประเทศลาวไปฝากช้างน้อย ดอกจำปาลาวส่งกลิ่นหอมเย็น ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย และชาวลาวเชื่อว่าดอกไม้ชนิดนี้เป็นตัวแทนแห่งความสุข ช้างน้อยจะได้มีความสุขและหายป่วยไวๆ สองวันต่อมา เมื่อช้างน้อยหายดี จึงชวนเพื่อนๆมาเล่นที่บ้าน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ต้นราชพฤกษ์กำลังออกดอกสะพรั่งเต็มต้น ดอกราชพฤกษ์หรือดอกคูณ เป็นดอกไม้ประจำประเทศไทย และมีความหมายถึงความสามัคคีปรองดอง ช้างน้อยขอบใจเพื่อนๆ ที่นำดอกไม้สวยๆมาเยี่ยม และบอกว่า ดอกราชพฤกษ์อยู่สูงมาก ฉันเก็บไม่ถึง ก็เลยชวนมาดูด้วยกัน ฉันอยากให้เราเป็นเพื่อนรักกันอย่างนี้ตลอดไป
สวัสดีครับ มาถึงช่วงกระดาษพับรับอาเซียนกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่ปอมพาไปพับดอกลีลาวดีกัน น้องๆต้องเตรียมกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องมีในวันนี้ก็คือ กรรไกรนั่นเอง เอาละขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราพับครึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า จากนั้นให้เราพับมุมขวาบนนะครับ ลงมาหาขอบด้านล่าง พับแล้วเปิดออก คราวนี้พับมุมขวาล่างขึ้นไปที่ขอบทางด้านบน เมื่อเปิดออกนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่า รอยพับได้มาตัดกันที่จุดตรงนี้ จุดกึ่งกลางตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดสำคัญนะครับ ให้เราพามุมซ้ายล่างมาหาจุดตัด นะครับ จากนั้นพามุมเดิมมาที่ขอบทางด้านซ้าย ต่อจากนั้นเราจะพา ขอบนะครับ ขอบกระดาษที่อยู่ทางด้านล่าง มาแนบกับเส้นตรงกลางตรงนี้ แนบกับแนวเส้นนี้นะครับ แล้วก็เราจะซ่อนพื้นที่บริเวณนี้ไปไว้ทางด้านหลัง เอาละมาถึงขั้นตอนตัดกระดาษกันแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ปอมลากเส้นให้ดูก่อนนะครับ เราจะตัดกระดาษเป็นรูปกลีบดอกไม้ครึ่งซีก แบบนี้นะครับ เมื่อตัดเสร็จแล้วก็ให้เราคลี่กระดาษออก ถ้าเกิดเป็นเด็กๆนะครับ ก็อาจจะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ แต่มีขั้นตอนเสริมอีกเล็กน้อยนะครับ คือให้เราจัดรอยพับ โดยให้เส้นกึ่งกลางกลีบดอกไม้เนี่ยนูนขึ้นมาส่วนรอยพับที่อยู่ระหว่างกลางให้ยุบลงไปนะครับ แบบนี้ ถ้าเกิดใครยังไม่พอใจอีก เราสามารถที่จะพับต่อได้นะครับ โดยการพลิกกลับด้าน แล้วพับรอยที่เป็นสันพวกนี้นะครับ ทั้งห้า พับนอนต่อๆกัน คล้ายๆใบพัดเมื่อพลิกกลับหลังมา ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ดอกลีลาวดีของเราในวันนี้ และแล้วเวลาของเราก็หมดลงอีกแล้วนะครับ ติดตามกระดาษพับรับอาเซียนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอ้โหสนุกสนุกนะจ๊ะ
แน่นอนครับน้องๆครับรายการของเรานะครับอย่างที่บอกทุกครั้งว่าสนุกแน่นอน
และนอกจากนี้นะจ๊ะเรายังมีสาระความรู้ดีๆจากที่ธงนะเราให้น้องๆสั่งด้วยจ้ะ
โอ้ยงั้นเดี๋ยวเราไปชมเกร็ดความรู้อาเซียนจากพี่พงษ์กันเลยครับ
แล้วไปสนุกกันต่อกับการประดิษฐ์ของเล่นกับทีโนในช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นเลยนะจ๊ะวันนี้เราทำปิงปองกันเลยนะจ๊ะ
ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ
ไปเลยจ้า เกร็ดความรู้อาเซียน แผนที่ประเทศสมาชิกอาเซียน แผนที่ประเทศสมาชิกอาเซียนนะจ๊ะก็จะมีพม่าลาวเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดนีเซียกัมพูชาบรูไนมาเลเซียสิงคโปร์แล้วก็ไทยนะจ๊ะ ตราสัญลักษณ์อาเซียน สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง สีขาวนะจ๊ะก็จะหมายถึงความบริสุทธิ์จ้ะ ส่วนสีแดงนี่นะครับเขาก็บอกว่าหมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้า และสีน้ำเงินก็หมายถึงสันติภาพและความมั่นคง ส่วนความหมายตรงกลางนะจ๊ะเป็นรูปรวงข้าวสิบรวง มัดรวมกันหมายถึงประเทศสมาชิกทั้งสิบประเทศเลยนะจ๊ะที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ธงอาเซียน ธงอาเซียนเนี่ยนะจ๊ะเขาก็จะมีพื้นธงเนี่ยเป็นสีน้ำเงิน อันนี้นะจ๊ะก็หมายถึงสันติภาพและความมั่นคงของประเทศสมาชิก ตรงกลางเนี่ยก็จะมีตราสัญลักษณ์ของอาเซียนด้วยนะจ๊ะ คำขวัญประจำอาเซียน หนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งอัตลักษณ์หนึ่งประชาคมจ้ะ สมาคมอาเซียนนะจ๊ะเขาก็จะมีสำนักงานใหญ่ก็คือสำนักเลขาธิการอาเซียนนะจ๊ะ เขาก็ตั้งอยู่โน่นเลยจากกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียนะจ๊ะซึ่งก็เป็นศูนย์กลางในการประสานงานดำเนินงานต่างๆรวมถึงการติดต่อระหว่างประเทศสมาชิกเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามโครงการหรือกิจกรรมที่วางไว้ โดยเขาก็จะมีเลขาอาเซียนเป็นหัวหน้าใหญ่ในการดูแลและควบคุมงานด้วยนะจ๊ะ เลขาธิการอาเซียนเนี่ยนะจ๊ะ เขาก็จะมีการหมุนเวียนกันไปตามตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวแรกของประเทศสมาชิกนะจ๊ะ โดยมีวาระในการดำรงตำแหน่งห้าปีเลยและเมื่อครบวาระแล้วเนี่ยจะไม่สามารถต่ออายุได้นะจ๊ะ สำหรับหน่วยงานที่มีหน้าที่ประสานงาน และติดตามผลการดำเนินงานในประเทศต่างๆเนี่ยก็คือสำนักงานอาเซียนแห่งชาติ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นหน่วยงานในกระทรวงต่างประเทศของแต่ละประเทศสมาชิก โดยหน่วยงานที่รับผิดชอบของประเทศไทยนะจ๊ะก็คือกรมอาเซียนกระทรวงการต่างประเทศนั่นเอง กฎบัตรอาเซียนประกาศใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กฎบัตรอาเซียนนะจ๊ะก็เปรียบเสมือนร่างกฎหมายเพื่อให้ประเทศสมาชิกประพฤติปฏิบัติอยู่ในกฎระเบียบที่ร่วมกันสร้างขึ้น ก็จะประกอบไปด้วยบทบัญญัติ สิบสาม บทนะจ๊ะ แล้วก็มีทั้งหมด ห้าสิบห้า ข้อ โดยมีเนื้อหาที่แสดงถึงความก้าวหน้าของอาเซียนเช่นกำหนดภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาราชการของอาเซียนเลย
สนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นกับพี่โม่ วันนี้เสนอ ปิงปอง
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับพี่โม่นะคะ ในช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นนะคะ วันนี้พี่โม่จะชวนทำ ไม้ปิงปองค่ะ แต่ไม้ปิงปองนี้ทำจากกระดาษนะคะ เป็นปิงปองลูกโป่งค่ะ อุปกรณ์นะคะ นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ทีนี้จานกระดาษเนี่ยสีขาวมันเรียบเกินไปไม่น่ารัก เดี๋ยวเรามาทาสีหน่อยให้ดูน่ารักสดใสนะคะ ระบายให้ทั่วกระดาษเลยค่ะ ระบายสีเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ เราระบายสองฝั่งเลยค่ะ แล้วก็ระบายอย่างนี้สองชิ้นนะคะ เป็นจานสองใบ แบบนี้ไว้เล่นสองคนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้กระดาษแข็งอย่างนี้ค่ะเอามาติด ที่ด้ามตรงนี้ค่ะ เหมือนเป็นด้ามที่จับอย่างนี้ค่ะ พอกระดาษแข็งมาแล้วนะคะ แล้วก็ ทากาวเลยค่ะ เราทากาวติดลงไปที่กระดาษนะคะ ตรงกลางจานเลยค่ะ เริ่มจากจุดตรงกลาง ทำสองอันเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี้ อันนี้เราทำเป็นไม้ปิงปองลูกโป่งนะคะ ก็คืออันนี้อีกอันนึง อันนี้เล่นกับคุณพ่อก็ได้นะคะ คุณลูกกับคุณพ่อตีปิงปองด้วยกัน แต่ปิงปองของเราเนี้ยพิเศษหน่อยไม่ได้เป็นลูกเล็ก เป็นลูกใหญ่ เป็นลูก อันนี้นะคะ ซึ่งกระเด้งได้ด้วย เอาไว้เล่นในวันหยุดนะคะ คุณพ่อก็มีงานอดิเรก คุณลูกก็มีเกมเล่น แล้วก็เสริมสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ สนุกกันไหมคะเด็กๆ คราวหน้าพี่โม่จะมีของเล่นอะไรมาฝากอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห น้องๆครับ ที่ต้นนะ ยังมีนิทานให้ชมอีกเลยนะจ๊ะ
โอ้ยถ้าพร้อมกันแล้วอย่างนั้นไปชมนิทานเลยครับ
ไปเลยจ้า
สุนัขกับจระเข้ สุนัขฝูงหนึ่งชอบมาดื่มน้ำบริเวณริมฝั่งแม่น้ำที่อยู่ใกล้ๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง มีจระเข้ตัวใหญ่ได้เข้ามาอาศัยอยู่ในละแวกที่เหล่าสุนัขดื่มน้ำ สุนัขตัวหนึ่งสังเกตเห็นตลอดเวลาว่า จระเข้นั้นคอยจับจ้องพวกมัน เพื่อรอให้พวกมันเข้ามาใกล้ แล้วจะได้จับกินเป็นอาหาร เหล่าสุนัขจึงปรึกษากันถึงวิธีที่จะไปดื่มน้ำในลำธารที่มีจระเข้อยู่ได้อย่างปลอดภัย เหล่าสุนัขตกลงกันว่า จะผลัดกันวิ่งไปจิบน้ำที่ลำธารทีละนิด และรีบวิ่งหนีกลับออกมา แต่สุนัขแต่ละตัวต้องวิ่งไปมาหลายรอบกว่าจะดื่มน้ำอิ่ม เมื่อเจ้าจระเข้เห็นเช่นนั้น จึงตะโกนบอกพวกสุนัขว่า
พวกเจ้าเชิญดื่มน้ำอย่างสบายใจเถอะ ข้าไม่คิดทำร้ายพวกเจ้าหรอก
เมื่อได้ยินเช่นนั้น สุนัขตัวหนึ่งจึงกล่าวว่า
ข้าไม่เชื่อคำพูดของสัตว์ร้ายอย่างเจ้าหรอก ในใจของเจ้าคงอยากจะลิ้มลองเนื้อของพวกข้าเต็มที
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนฉลาดจะไม่หลงเชื่อคำลวงของคนพาล
โอ้โห เอาสู่ช่วงสุดท้ายกันแล้วนะจ๊ะแน่ต้นตกลงลิงแหงนหน้าเนี่ยนี่จริงป่ะจ๊ะ
<laughs> เรื่องลิงแหงนหน้านะครับเป็นเรื่อง ไม่จริงครับ
เอาตอนนั้นอย่างนั้นนะ
<laughs> ลิงแหงนหน้านะครับมีจริงครับแต่เขาไม่ได้อยู่ที่ประเทศเวียดนามนะครับแต่เป็นประเทศเมียนมาหรือพม่าครับ
อ๋อโธ่แน่ไอเราก็แตกใจอยู่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานะแจกนิทานกันเลยดีกว่านะจ๊ะน้องๆคนไหนที่รอแจกนิทานเขานาเลยจ้าเพราะนิทานที่เราจะแจกในวันนี้ก็คือติ้ง
เพื่อนแท้ต้องรักกันนะครับต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์นามีบุ๊กมากนะครับที่มอบหนังสือให้กับเราขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะจ๊ะ และเล่นต่อตายติ้ง
หนึ่งร้อยหนึ่งนิทานอีสปสอนหนูน้อยให้เป็นคนดีเล่มหนึ่งครับขอขอบคุณสำนักพิมพ์ เอ็ม ไอ เอส มากนะครับที่มอบหนังสือให้กับเราครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เล่นต่อไปจ้ะติ้ง
นี่เลยครับนักปั้นน้อย Animal Ball นะครับต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ปั้นฝันมากนะครับที่มอบหนังสือเล่มนี้ให้กับน้องๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะจ๊ะ เล่นต่อไปจ้ะติ้ง
นี่เลยครับ I am Grandma for Kids ต้องขอขอบคุณบริษัทสกายบุ๊กจำกัดนะครับที่มอบหนังสือให้กับน้องๆนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะจ๊ะ แล้วก็น้องๆคนไหนที่นะอยากจะร่วมสนุกกับเราก็ง่ายนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะทำอะไรก็ได้นึกว่าจะเต้นอ่ะเล่านิทานก็ได้อ่าก็ถ่ายคลิปมาแล้วขึ้นไปอัพนู่นเลยจ้ะที่ YouTube ก่อนนะจ๊ะแล้วเอามาแชร์ที่ Facebook ของเรานะจ๊ะคนไหนที่ได้รับเลือกก็ได้หนังสือกระต่ายจ้า
กติกาง่ายมากเลยนะครับแต่ว่าน้องๆคนไหนที่รอกระเป๋า วันนี้พี่ต้นมีกระเป๋าจากพี่โม่มาแจกกันอีกแล้วนะครับนั่นก็คือกระเป๋าใบนี้นี่เองเด้ โหน่ารักมากเลยกติการ่วมสนุกง่ายมากนะครับนั่นก็คือน้องๆนะครับนำของเหลือใช้นะครับมาประดิษฐ์เป็นของเล่นอะไรก็ได้ครับหลังจากนั้นถ่ายรูป ถ่ายรูปเสร็จปั๊บเอารูปไปโพสต์ไว้ที่ Facebook ของเรานะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ด้วย <laughs> กดไลค์เพื่อพี่ต้นด้วยนะครับ <laughs> นะครับแล้วก็เราจะมาดูนะครับเอ๊ะน้องคนไหนแม่ทำแล้วมันน่าสนุกน่าไปทำกันต่อได้นะไปแชร์กับเพื่อนๆได้ด้วยเนี่ย <laughs> พี่โม่เขาก็จะมอบของรางวัลไปเป็นกระเป๋าใบนี้นะครับ น้องๆคนไหนสนใจก็ มาร่วมสนุกกันได้นะครับอ่ะวันนี้ลากันไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้ากับรายการ
นิทานอาเซียน
วันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า <laughs> ตัวอย่างตอนต่อไปพบกับเนื้ออร่อยกับเพื่อนรักให้และใครที่อยากจะทัดกระดาษแล้วแล้วก็ไต่โทษกับที่ตอนในช่วงกระดาษทัดรัฐอาเซียนเราจะมาทับจานกันนะจ๊ะ <laughs> และช่วงที่พลาดไม่ได้ก็คือช่วงประดิษฐ์ของเล่นกับทิโน่เราจะมาทำมงกุฎกันเฮ้ยใครที่อยากจะดูกันแล้วแล้วก็อย่าพลาดชมกันเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs>